ให้พากันตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้สงบ เราได้พากันสวดมนต์ทำวัดสรรเสริญคุณความดีของพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แล้ว แล้วก็ได้พากันกล่าวคำขอขมาในพระรัตนตรัย และกล่าวคำสมาทานพระกรรมฐานแล้ว เวลานี้ ขอให้ เราท่านทั้งหลายตลอดจนญาติโยมที่รับชมอยู่ทางบ้านผ่านออนไลน์ สำรวมกายวาจาจิตหลับตา ภาวนานั่งสมาธิไปพร้อมกัน การที่เราท่านทั้งหลายสวดมนต์พร้อมกันหรือนั่งสมาธิพร้อมกันนั้น อุปมาครูบาอาจารย์ท่านก็ว่าเหมือนการจุดเทียนเข้าหนึ่งเล่ม เราสวดพร้อมกันหลายๆคนภาวนานั่งสมาธิพร้อมกันหลายๆคน ก็เหมือนจุดเทียนหลายๆเล่ม มันก็จะสว่างออกไปทั่วไป ความเป็นมงคลก็จะเกิดกับสถานที่นั้นๆมากขึ้น ฉะนั้นแล้วเวลานี้ขอให้เราทิ้งเรื่องทุกสะอย่างวางเรื่องทุกสิ่งเอาไว้ซะก่อน ขอให้ตั้งใจอยู่กับการภาวนา เอาความรู้สึกรู้อยู่ที่ปลายจมูก หายใจเข้าก็ให้รู้ หายใจออกก็ให้รู้ หายใจเข้าสั้นก็ให้รู้ว่าหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้น ก็ให้รู้ว่าหายใจออกสั้น หายใจเข้ายาวก็ให้รู้ว่าหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวก็ให้รู้ว่าหายใจออกยาว ให้รู้ไปตามสภาวะของความเป็นจริง ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งหนึ่งสิ่งนั้นย่อมดับไปได้เป็นธรรมดา ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรมั่นคงทุกสรรพสิ่งล้วนแล้วแต่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เกิดขึ้นในเบื้องต้นตั้งอยู่ในท่ามกลางและเสื่อมสลายหายไปในที่สุด แม้แต่ชีวิตของเราเราท่านท่านทั้งหลาย ชีวิตนี้ก็เป็นของที่ไม่แน่นอน ชีวิตนี้เป็นของไม่แน่นอน แต่สิ่งที่แน่นอนและเจอทุกคนก็คือความตาย ความตายนี่เป็นของที่แน่นอน นะ ความตายเนี่ยเป็นของที่แน่นอน ความตายเป็นสิ่งที่แท้จริง ทุกชีวิตเราล้วนเดินไปสู่ความตายด้วยกันทั้งนั้น จะยากดีมีจน จะเศรษฐีมหาเศรษฐี จะราชามหากษัตริย์ จะเป็นพระสงฆ์หรือผู้มีศีลอย่างไร ก็ล้วนแล้วแต่ต้องก้าวเดินไปสู่ความตายด้วยกันทั้งนั้น ฉะนั้นเราจะหนีอะไรก็หนีได้แต่เราหนีความตายไปไม่ได้ ฉะนั้นพระกรรมฐานหรือพระที่ท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตลอดจนญาติโยมผู้สนใจในการเจริญพระกรรมฐานเพื่อข้ามความทุกข์ คนเหล่านี้มักจะกลัวการเกิด เพราะการเกิดเกิดกี่ชาติเกิดกี่ทีเกิดกี่ครั้งมันก็มีทุกข์อยู่ร่ำไป เกิดกี่เท่าไหร่ก็ทุกข์เท่านั้นเกิดกี่ครั้งก็ทุกข์เท่านั้น ไม่ใช่ว่าเกิดชาติหน้าแล้วจะสบายกว่าชาตินี้ไม่มีจะรวยก็มีทุกข์จะจนก็มีทุกข์ จะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็มีทุกข์ทั้งนั้น เป็นพระราชามหากษัตริย์ก็มีความทุกข์ เป็นพระสงฆ์องค์เณรอะไรต่างๆเนี่ยผู้มีศีลก็มีทุกข์ ตราบใดที่ยังมีขันธ์ห้าคือร่างกายนี้อยู่มันก็ยังมีความทุกข์อยู่ตลอดเวลา นะกินก็ทุกข์ไม่กินก็ทุกข์กินอิ่มมากเกินไปก็ทุกข์กินน้อยไปก็ทุกข์อย่างนี้ ร้อนไปก็ทุกข์หนาวเกินไปก็ทุกข์นอนมากไปก็ทุกข์ไม่นอนก็ทุกข์ อาบน้ำมากไปก็ทุกข์นะไม่อาบเลยก็ทุกข์ นะนอนมากไปก็ทุกข์ไม่นอนก็ทุกข์อีก ให้เราเห็นความจริงเหล่านี้ มันไม่เที่ยงเลยสักอย่าง มันไม่เที่ยงเลย แล้วเราจะไปสนใจไปยึดติดกับมันทำไม ไปยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งเหล่านั้นทำไมในเมื่อเรารู้มันเป็นของไม่เที่ยง ทุกข์เป็นสิ่งที่ทนได้ยาก ทุกข์เป็นสิ่งที่ทนได้ยาก นั้นเราจึงต้องมาปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ การที่เรามาเจริญพระกรรมฐานเจริญอานาปานสติเจริญสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนาเนี่ยเพื่อออกจากทุกข์ เราทำเพื่อออกจากทุกข์ เพื่อจะหนีสิ่งเหล่านี้ไป เนี่ยแหละให้ญาติโยมทั้งหลายพิจารณาตรงนี้ ถ้าทุกคนบนโลกหรือทุกคนที่มาดูเนี่ย เราทุกคนภาวนากันดีศึกษาธรรมกันดี หมั่นทำทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาดีโลกมันก็จะน่าอยู่ขึ้นสังคมมันก็จะปลอดภัย ถ้าไม่มีศีลไม่มีธรรมมันก็มีแต่จิตใจที่เล่าร้อนก็จะเข็นจะฆ่าอาจจะทำร้ายทำลายชีวิตต่อของกันและกัน มันเป็นอย่างนั้น นั่นเหมือนที่พูดเสมอว่าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ ถ้าไม่มีศีลไม่มีธรรมซะแล้วมันก็คนเราก็แทบจะไม่ต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน มีแต่ความชิงดีชิงเด่นมีแต่ความอยากได้อยากมีมีแต่ความอยาก มีอำนาจ อย่างนั้นอย่างนี้ นั่นแหละความทุกข์ทั้งนั้นเลย